ไม่ใช่อันนี้ใช่ป่ะ <laughs> ไฟแวบก่อนฮะอ่าจริงๆแล้วมันก็คือย่อมาจาก อ่า who what where when why how นะฮะ ก็คือลูกค้าคุณคือใครนะต้องไปช่วยวิเคราะห์นะฮะ คุณต้องหาให้เจอก่อนว่าคุณกำลังขายของชิ้นนี้ให้ใครนะฮะ ลูกค้าคุณเนี่ยเขากำลังต้องการอะไรอยู่นะฮะเขากำลังมองหาอะไรนะฮะลูกค้าคุณอยู่ที่ไหน นะฮะ อยู่ที่ไหนเช่นอยู่ในกรุงเทพต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะฮะ ลูกค้าคุณเนี่ยเขาต้องการใช้สินค้าเมื่อไหร่นะฮะ อันนี้ก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรระบุด้วยเหมือนกันว่ารับของทันทีนะฮะหรือว่า pre-order หรือว่าอะไรแล้วแต่นะฮะเขาก็ต้องการสินค้าเลยไหมนะฮะ ทำไมเขาถึงต้องซื้อเรา อันนี้ต้องต้องช่วยกันต้องช่วยคิดนะฮะว่าทำไมเขาถึงต้องซื้อเราล่ะทั้งที่คู่แข่ง ก็มี ราคาอาจจะถูกกว่า ผมก็เคยเจอเคสแบบลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเจ้านู้นถูกกว่าของเหมือนกันเลย เราก็ต้องหาวิธีไปพูดต่อนะฮะว่า ทำไมคุณคนถึงต้องซื้อเราอย่างเช่น service เราดีกว่ารับประกันดีกว่าอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะฮะต้องต้องต้องมาดูต้องมาดูกันว่า เราหาจุดเด่นของเราให้ได้ว่าทำไมเขาถึงต้องมาซื้อเรานะครับ แล้วก็ สินค้าเหล่านี้ฮะช่วยตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ยังไงก็คือการบิวเมื่อกี้ฮะ นะครับช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ยังไงนะฮะ เป็นหลักการเขียน เบื้องต้นนะฮะที่ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเคยเรียนแหละแต่ว่าคราวนี้เราก็มาปรับใช้ให้เข้าเข้ากับ ธุรกิจเราแล้วนะฮะ คอนเทนต์แบบไหนที่ลูกค้าชอบนะฮะ อ่ะ คอนเทนต์หลักๆเนี่ยมันก็จะมีพวก text ก็คือเนื้อหาที่เราเขียนนะฮะ image image คือเนื้อหาแบบรูปภาพนะฮะ วิดีโอนะฮะเอาใช้มามาใช้ประกอบในเว็บได้แล้วก็พวก audio audio นี่อาจจะ ปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีใครใช้ audio เพียวๆนะฮะเอาใช้เป็นวิดีโอนะฮะ แต่องค์ประกอบพวกนี้ฮะคือองค์ประกอบที่เราสามารถใช้ประกอบได้บนเว็บไซต์นะฮะ บล็อกครับ บล็อกเนี่ย คืออีกสิ่งหนึ่งที่ บางคนอาจจำเป็นต้องใช้ บี ทู บี อาจจะใช้ได้นะคือบล็อกเนี่ยผมเคยเจอลูกค้าบางคนบอกว่าฉันอย่างยกตัวอย่างเคสลูกค้าเหล็กอย่างเงี้ย เขาเขียนบล็อกฮะเขาเขียนบล็อกเล่า ความเชี่ยวชาญของเขาในการ การคัดเลือกวัสดุการการกลึงเหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาเขียนเป็นบล็อกขึ้นมาเลยคือคนที่มาอ่านเขาจะรู้ว่าเออเอ๊ะดูมัน ดูมันทำทำเก่งว่ะ คือไม่ได้บอกโรงกลึงอยู่ที่ไหนติดต่องานยังไงอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้เขียนแค่นั้นไงเขาเขาไปเขียนเล่าเรื่องว่าเขามีความเชี่ยวชาญยังไงนั้นคนที่มาอ่านเนี่ยเขารู้สึกว่าเออฉันกำลังได้คุยกับมืออาชีพอยู่ลักษณะเนี้ยนะฮะ เนื้อหาบนบล็อกเนี่ย บล็อกเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งอยู่บนเว็บไซต์เราเลยก็ได้นะฮะคือถ้าเกิดใครเป็น ใครทำเว็บไซต์เองเนี่ยเราสามารถเพิ่ม ยู อาร์ แอล เพิ่มได้เหมือนกันนะฮะ ก็ลองถามคนที่ คนที่เขาเขาดูแลเว็บเราอยู่นะฮะส่วนคนที่ คนที่ใช้เว็บสำเร็จรูปเนี่ย เดี๋ยวนี้มันผมเชื่อว่ามันมันมี เมนูบทความมั้ง ใช่ไหมฮะอย่างในเทพช็อปจะมีเมนูบทความหรือว่าตลาดก็มีเมนูชื่อบทความเนี่ยเราสามารถเขียนเนื้อหาเข้าไปใส่ได้เหมือนกัน นะฮะซึ่งพวกนี้มันก็จะเป็น ให้เราเขียนคอนเทนต์เพิ่มบนเว็บไซต์อะฮะมันจะช่วยผลในเรื่องของ เอส อี โอ เหมือนกันนะฮะเพราะปัจจุบันเดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยเล่าต่อจากนี้ Google เนี่ยเวลามันจะ ranking เว็บไซต์เราเนี่ยมันใช้อัลกอริทึมที่ ไปจับคอนเทนต์บนเว็บไซต์เราเยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเล่านะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครคิดจะทำบล็อกเนี่ย บล็อกเนี่ยอาจจะต่างจากเว็บไซต์อย่างหนึ่งคือบล็อกมัน มันใช้อารมณ์เข้าไปร่วมได้ ความทัศนคติความคิดเห็นลงไปได้แต่แต่อย่างเว็บไซต์เนี่ย เว็บไซต์มันเป็นข้อมูลที่เหมือน เหมือนแคตตาล็อกเป็นเนื้อหาที่เป็นทางการนะฮะ นึกออกไหมฮะอย่างเรา อ่าแต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มมันเริ่ม blend เข้าหากันเยอะเหมือนกัน แต่อย่างเมื่อเมื่อก่อนเนี่ย เว็บไซต์เนี่ยอย่างที่ผมบอกคือมันคล้ายๆกับ แคตตาล็อกเนื้อหามันต้องเป๊ะ fact sheet มี มีคอนเทนต์ที่เป็นเป็น fact จริงๆฮะแต่เป็นบล็อกเนี่ยอาจจะเขียนเล่า ประสบการณ์ในการใช้สินค้าวิธีการใช้สินค้าเป็นทิปส์การใช้สินค้าอะไรลักษณะนี้ นะฮะใช้แล้วมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างหรือว่าควรใช้แบบนี้หรือไม่ควรใช้แบบนี้อันนี้เนี่ยควรจะไปอยู่ในบล็อกนะฮะเพราะคนที่ที่เขามาอ่านบล็อกเนี่ยเขาเขาอยากได้สิ่งที่เป็นพวกนี้ฮะวิธีการใช้งานเทคนิคการใช้อะไรเงี้ย นะฮะ เนื้อหาไอเดียในการเขียนบล็อกมีอะไรบ้างอย่างเช่น product review นะฮะเรารีวิวเองก็ได้นะไม่ต้องไม่ต้องให้คนอื่นทำผมเคยเจอร้านขายเคยเห็นนะฮะร้านขายเคสโทรศัพท์นี่แหละ ไปรีวิวรีวิวว่าเคสตัวเนี้ยมัน มันมันช่วยอะไรในบ้านส่วนใหญ่จะเป็นพวกเคสที่เป็นมีความสามารถพิเศษอะเช่นเคสกันกระแทก เคสกันน้ำอะไรเงี้ยพวกนี้รีวิวได้นะแต่ถ้าถ้าเคสแบบ ไอ้ที่เป็นธรรมดาอะไรอาจไม่จำเป็นต้องรีวิวก็ได้ฮะอาจจะพูดถึงวัสดุไม่ยืดหยุ่นหรือว่าไม่แตกหักง่ายอะไรก็ก็ได้ฮะแล้วแต่นะฮะนั้น product review เราทำเองได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องให้ลูกค้ามารีวิวให้นะฮะ ใส่ในบล็อกได้นะ ดี ไอ วาย ก็ก็ยังทำได้เหมือนกันนะฮะ ดี ไอ วาย อย่างเช่นเอา วัสดุของเราสินค้าของเราเนี่ยเอาไปตกแต่ง ตกแต่งห้องยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงว่าสินค้าดีไงแต่ว่าสินค้าตัวนี้เอาไปทำให้ให้ ให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงได้เทคนิคการใช้นะฮะ News and Update นะฮะก็มีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรก็ใส่ลงไปได้ในบล็อกเหมือนกันนะครับ How to ก็พวกวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าใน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 หน้าเว็บเนี่ยบางทีเราอาจจะใส่เนื้อหาที่เป็น how to ไม่ได้เราเราอาจมาใส่ในบทความหรือบล็อกก็เพิ่มก็ได้นะฮะแล้วก็ tutorial นะฮะขั้นตอนการใช้งานอย่างสมบูรณ์นะฮะอันนี้คือไอเดียในการการเขียนบล็อกนะฮะการเขียนบล็อกเนี่ยมันช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือนะฮะความเป็นมืออาชีพนะครับ แล้วก็เรื่องกระตุ้นผล Search เอส อี โอ ด้วยเหมือนกันนะครับนั้นในบล็อกเนี่ยมันมันมันใส่คอนเทนต์อย่างเช่นรูปภาพได้วิดีโอได้เนื้อหาได้เต็มที่เลยนะครับโอเคอ่าสิ่งต่อมาคือโซเชียลมีเดียฮะโซเชียลมีเดียพวกนี้เราก็ควรจะใส่เข้าไปบนเว็บไซต์เพิ่มเข้าไปบนเว็บไซต์เราด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ social sign in ได้พูดในตอนแรกไปแล้วนะฮะ social sharing นะครับมีดูรูปสินค้าเราแล้วก็สามารถแชร์ในในในโซเชียลมีเดียของลูกค้าเองได้นะฮะ social comment อ่าโอเคอันนี้สำคัญเหมือนกันสินค้าบางอย่างเนี่ยให้ลูกค้าสามารถคอมเมนต์ได้นะฮะเราใส่ปลั๊กอินในตัว social comment เนี่ยเวลาเขาคอมเมนต์รูปภาพสินค้าเราเนี่ยมันก็จะไปโผล่ในในในไทม์ไลน์ของลูกค้าคนนั้นเองด้วยนะฮะ
ครับ จะถามสมมติว่าเออผมมีบล็อกหรือว่าเป็น WordPress แล้วมันจำเป็นต้องมีคอนเทนต์ไปที่ LinkedIn อะไรเงี้ยหรือว่าตรงนี้ส่งเข้า
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะอ่าบล็อกเป็น WordPress บท
ถ้าสมมติว่าผมมีเว็บไซต์หลักนะครับ
อ่าฮะ
แล้วเมื่อกี้คุณแนะนำว่ามันจะมีคอนเทนต์ในบล็อกด้วยใช่ไหม
อือฮึ
อันนี้มันจำเป็นเพราะว่าต้องมีแบบไปโพส Pinterest
เอาไม่จำเป็นครับ
LinkedIn
ไม่จำเป็นเลยฮะคืออย่างอย่างบล็อกเนี่ยเนื้อหาบนเว็บอย่างหนึ่งเนื้อหาบนบล็อกคนละอย่างถูกไหมฮะไอตัวพวก social comment พวกนี้มันมันเป็นปลั๊กอินเสริมอาจจะใส่ไว้ในเว็บในหรือในบล็อกก็ได้ เพื่อมันช่วยกระจายเนื้อหาเราออกไปสู่สื่อช่องทางที่ที่กว้างขึ้นนะฮะถามว่าจำเป็นต้องใส่ทุกอย่างไหมว่า Pinterest หรือว่า LinkedIn เนี้ยควรจะใส่ไหมถ้าถ้าเราคิดว่าลูกค้าเราไม่ไม่ได้อยู่ในนั้นไม่จำเป็นนะฮะคือคือบางคนเนี่ยอาจจะใส่แค่ Facebook อย่างเดียวเพราะคิดว่าลูกค้าเราน่าจะอยู่บน Facebook เยอะพอแล้วไม่ต้องเยอะก็ได้แต่ว่าไอ้โซเชียลอ่า social plugin อะไรพวกนี้มันช่วยทำให้เนื้อหาบนเว็บหรือบนบล็อกเราเนี่ยมันกระจายสู่สาธารณชนได้กว้างขึ้นนะครับ อ่า Social Follow ฮะอ่าอย่างเรามี Facebook Page นะครับ หรือมี Twitter เนี่ย เรามีปุ่ม Social Follow คือเขาสามารถกดไลค์ กดไลค์เพจเราในเว็บได้เลยเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนใช้อยู่แล้วแหละนะฮะ แล้วก็อาจจะกำหนดแฮชแท็กให้มันก็ได้ อันนี้ใครไม่ทราบรู้จักแฮชแท็กแฮชแท็กมั้งฮะ คนเล่น Instagram น่าจะรู้จักดี นะฮะ เดี๋ยวนี้ Facebook ก็ใช้แฮชแท็กได้ คือสินค้าบางอย่างเนี่ยเราสามารถช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าช่วยสร้างแคมเปญได้ อย่างเช่น ใช้สินค้าเราแล้วก็ติดแฮชแท็กอันนี้ยกตัวอย่างของ อันนี้เป็น Ford Fiesta แล้วกัน อาจจะเป็นสินค้าที่เป็นใหญ่หน่อย แต่ว่าก็ก็เขาก็ใช้ตัวแฮชแท็กตัวนี้ฮะ ลูกค้าใช้ Ford Fiesta แล้วถ้าถ่ายรูปแล้วก็ติดติดติดแฮชแท็กตัวนี้นะฮะ แล้วเขาไปทำแคมเปญต่อ นะครับ ลูกค้าคนไหนโพสต์วิดีโอมันก็จะมาโผล่เป็นในอันนี้เนื้อหาอยู่บนเว็บนะฮะ เว็บของ Ford Fiesta search content ที่เป็นวิดีโอได้นะฮะ เป็นรูปภาพก็ได้ดึงมาจาก Instagram นะฮะ หรือว่าเป็นคนพูดถึง Ford Fiesta แล้วติดแฮชแท็กใน Twitter ฮะ Fiesta Movement มันก็จะ ดึง เพราะฉะนั้นเขาใช้ตัวโซเชียลมีเดียเนี่ยมามา integrate กับเว็บไซต์ในการสร้าง community ของเขาย่อยๆ บนเว็บไซต์ ถามว่า เอส เอ็ม อี อย่างเราทำได้ไหม คือ ต้องดูด้วยว่าลูกค้าเราใช้ใช้กลุ่มโซเชียลนี้หรือเปล่าทำอาจจะไม่ได้อาจจะใช้ไม่ได้ทั้งทุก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 สินค้านะฮะ แต่ว่าดูความเหมาะสมแล้วกัน อย่างโทรศัพท์เนี่ย ผมผมมีมีใครขายเคสโทรศัพท์ไหมผมเห็นแวบๆไม่ได้มาใช่ไหม คือเคสโทรศัพท์เนี่ยอ่าเป็นสินค้าที่คนกลุ่มมากใช้อะ เออเขาอาจจะใช้พวกโซเชียลโซเชียล มีเดียเข้ามาแคมเปญพวกนี้เข้ามาเล่นกับบนเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะฮะ เนี่ยก็จะมีอย่างยกตัวอย่างอย่างอันนี้ ก็เป็นโค้ช กับกระเป๋าโค้ชนะฮะ หรือว่าอ่า Adidas แต่นี้พยายามเขาพยายามจะใช้โซเชียลอะไรที่มันแฮชแท็กพวกนี้ในการสร้างกิจกรรมกับลูกค้าฮะถ่ายถ่ายรูปแล้วติดติดแฮชแท็กอ่ากลูต้าตัวขาวยกตัวอย่าง ผมเห็นพวกพริตตี้ใช้เยอะอย่างเงี้ย <laughs> บังเอิญเผลอไปกดตาม <laughs> เลยเห็น นะฮะ อ่าคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอคนชอบเยอะฮะปัจจุบัน อ่าวิดีโอ ที่อยู่ใน YouTube คนวิวเยอะมาก นะฮะ อย่างพวกรีวิวสินค้าอย่างเงี้ยพวก โทรศัพท์อันนี้ผมยกตัวอย่างเคสแล้วกัน เจ้าของเคสไม่มาด้วย <laughs> พวกเคสโทรศัพท์เนี้ยผมเจอเนี่ยรีวิว รีวิวเคสโทรศัพท์รุ่นนี้อย่างเงี้ยประมาณนี้ฮะเขาก็ทำโพสต์คอนเทนต์ในใน YouTube นะฮะ ซึ่งคนที่จะซื้อสินค้าที่เป็นสินค้าราคาสูงหน่อยเนี่ยชอบดูวิดีโอคอมวิดีโอรีวิวเพราะว่ามันเห็นการใช้งานจริง นะฮะโทรศัพท์ใครเคยดูรีวิวโทรศัพท์บ้างฮะ ดูป่ะฮะ ขอดูขอมือหน่อย อ่ะรีวิวรถ ดูป่ะฮะ รีวิวขนม <laughs> ไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้สินค้ารีวิวเนี่ยมันเหมาะกับสินค้าที่มันมีราคาสูงพอสมควรนะฮะบ้านอย่างเงี้ยก็ก็มีคนทำเหมือนกันนะ อ่าผมก็ใช้ผมก็จ้างคนทำรีวิวคอนโดเหมือนกันนะนะฮะ อ่า พวกนี้ฮะคือคนชอบวิดีโอรีวิวเพราะว่ามันได้เห็นการใช้งานจริงเห็นว่าถ้าเกิดใช้อย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะมันคอนเทนต์พวกนี้ถ้าถ้าเราทำเองได้ไหม ถามว่าทำได้ ได้นะผมเห็นหลายๆคนง่ายๆเลย ทำใช้ iPhone ถ่ายนี่แหละแล้วก็อัพขึ้น YouTube ก็ให้ลูกค้าเห็นภาพสินค้าการใช้งานจริงได้เหมือนกันนะฮะคืออย่าอย่าคิดว่าต้อง production แบบไปจ้างสตูดิโอมาถ่ายนะฮะคือวิดีโอรีวิวเนี่ยคือถ้าเกิด เอาให้แบบลูกค้าชอบ ถ่ายแบบบ้านๆเนี่ยแหละคือเหมือนชาวบ้านใช้เลยฮะเขาจะได้รู้ว่าเออใช้งานจริงมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะ แต่แต่ถ้าลงทุนนิดนึงมันก็มันก็จะดีขึ้น นะครับ อ่าอันนี้ผมยกตัวอย่างเนี้ย อ่า รีวิวทิปการใช้งานได้ที่หนีบผมอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ใช้เป็นทิปได้ คืออะไรที่มันมีการใช้งานที่คิดว่ามันอาจจะต้องซับซ้อนวิดีโอรีวิวช่วยได้เยอะเลยเพราะลูกค้ารู้รู้ว่าซื้อไปแล้วฉันใช้เป็นอ่ะฉันไปดูวิดีโอพวกนี้ได้นะฮะ อ่ายกตัวอย่างอันนี้ผมเก็บมาจาก จากอ่าเว็บหนึ่งฮะ น่าสนใจเขาเป็นคนขายพวกวัสดุไอ้พวกอุปกรณ์ทำทำ ดี ไอ วาย อ่ะ พวก ทำ ทำอะไรเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยพวกเปเปอร์มาเช่หรือว่าพวก หัตถกรรมอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็ทำวิดีโอสอนการ การทำกระเป๋าการทำของตกแต่งเงี้ยเขาเขาก็ทำมา channel เขาใน YouTube อันนี้ทำแบบบ้านๆมากเลยนะ ผมว่าเขาเขาทำได้โอเคเลยแหละก็มีเขามีแฟนคลับแล้วก็ตามตามไปดูในนั้นเนี่ยซึ่ง มันก็ช่วยทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยของพวกนี้ฉันซื้อไปแล้วฉันใช้เป็นเขาก็ขายของได้อะไรเงี้ยเพราะเพราะมีคนทำทำกระเป๋าเป็นเขาไปซื้อวัสดุจากเขาอะไรลักษณะนี้ เราลองดูว่าธุรกิจสินค้าที่เราขายอยู่มันพอทำได้ไหมนะฮะเราเราเรื่องด้วยวิดีโอนะฮะ อันนี้อันนี้ก็เคสเดียวกันนะฮะ แล้วก็ใน YouTube เนี่ยมันก็ให้เราใส่ description ได้นี่เขาก็ใส่เลยใช้น้ำยาเบอร์นี้ <laughs> เนี้ยบอกหมดเลยว่าถ้าทำอยากทำกระเป๋าแบบนี้ขึ้นมาต้องไปซื้อสินค้าอะไรบ้างที่อยู่บนเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับผมผมคิดว่าเขาเขาเขาทำออกมาได้ดีนะฮะก็ช่วยให้ขายของได้แล้วก็คนซื้อไปก็ใช้เป็นนะฮะ มีอีกยี่ห้อหนึ่งทำวิดีโอรีวิวเหมือนกันจากอันนี้จาก user จริงๆก็คือ เตารีดไอน้ำอันนี้ ผมจะบอกว่าผมไปดูรีวิวอันนี้แล้วผมไปซื้อเตารีดจริง <laughs> ผมไปซื้อจริงนะฮะผมซื้อจริงแต่ผมไม่ได้ซื้อรุ่นนี้แต่ผมดูแล้วเอ้ยมันก็ใช้งานง่ายว่ะจากความคิดผมว่าไอ้เตารีดแบบเนี้ยมันไม่ได้เหมาะกับ user ที่เป็น home user แล้วมันน่าจะใช้งานงานยากพอผมไปดูรีวิวพวกเนี้ย เออเออว่ะเฮ้ยมันก็ดีนะผมก็เลยซื้อซื้อให้ ที่บ้านใช้นะฮะ นะครับเพราะนั้นวิดีโอรีวิวมันช่วยช่วยช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึกว่ามันใช้งานง่ายได้เหมือนกันนะฮะ อันต่อมาฮะรูปภาพนะครับเขาบอกว่ารูปภาพเนี่ย ถ้าอยู่บนเว็บไซต์เราขายของนะควรจะใช้รูปภาพที่มี ดูดูคุณภาพสูงนิดนึงนะฮะคือจัดองค์ประกอบภาพแล้วก็ถ่ายภาพมาดูดูดีหน่อยนะฮะคือเคยเจอบางคนถ่ายรูปแบบ ก็รู้ว่าว่าว่าไม่มีเวลาหรือว่าไม่ได้มี budget เยอะถ่ายรูปแบบว่า วางบนโต๊ะแล้วถ่ายอะไรเงี้ยขายของเงี้ยผมว่าเอ่อถ้าเป็นอยู่บนเว็บไซต์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะเพราะฉะนั้นรูปภาพบนเว็บไซต์เนี่ยไม่เหมือนกับขายของบน Facebook ไง Facebook มันแบบธรรมดามากถ่ายรูปแชะแล้วขึ้น Facebook ได้แต่ว่าถ้ารูปภาพที่อยู่บนเว็บเนี่ยควรจะใช้รูปภาพที่เป็นลักษณะของเป็น professional นิดหนึ่งนะฮะมีการจัดองค์ประกอบเพิ่มแสงเพิ่มสีอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวจะเล่าแล้วกันนะครับ ถ่ายรูปละ เกือบจบแล้วฮะน่าจะน่าจะเลยนิดหน่อยนะผมขอเวลาเลยนิดนึง สถิติที่น่าสนใจฮะเขาบอกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บอกว่าตัดสินใจซื้อของสินค้าจากรูปภาพที่ที่ดูมีความเป็น professional นะฮะ ก็คือรูปภาพสวยละตัดสินใจซื้อได้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าสิบ เก้าสิบ วินาทีแรกเนี่ยเป็นตัวบอกว่าถ้าเกิดดูรูปแล้วเนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้อ นะฮะ คือเพราะฉะนั้นรูปภาพเนี่ยมันมีส่งส่งผลต่อ สิ่งเร้าในเป็นสิ่งเร้าที่เกิด การอยากจะซื้อสินค้าได้เหมือนกันนะฮะ เขาบอกว่า เขาบอกรูปภาพบนเว็บไซต์เนี่ยที่ดีเนี่ยควรจะ มีหลายๆมุม นะฮะ ถ้าสินค้าเราเนี่ยเราสามารถถ่ายรูปหลายๆมุมได้ แนะนำว่า ถ่ายหลายๆมุมให้ลูกค้าเห็นนะฮะเพราะลูกค้าอยากจะตัดสินใจซื้อจากสิ่งที่เขาเห็นนะฮะมันถ้าเขาเห็ มุมเดียวเนี่ย อ่า มันแรงมันกระตุ้นมันน้อยกว่าหลายๆมุมนะฮะ แล้วก็ ส่วนใหญ่นะฮะ เขาบอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ของการส่งคืนสินค้าเนื่องจากว่าได้ ได้รับสินค้าไม่ตรงกับภาพที่เห็น นะฮะ คือบางอย่างภาพมันข้อมูลมันไม่สวย หรือว่ามัน มันน้อยไปเห็นภาพภาพเดียว แล้วเขาคาดหวังไว้อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ลูกค้าเกิดความไม่พอใจได้เหมือนกันนั้น การเห็นภาพหลายๆมุมเนี่ยมันช่วยเขา มั่นใจว่าสินค้าซื้อที่เขาซื้อไปเนี่ยมันใช่ คือของบางอย่างผมเคยเจอเหมือนกัน ซื้อกระเป๋า ซื้อกระเป๋าเจอกับตัวเองเลย เอ่อ เข้าใจว่ามันใส่ iPad ได้ <laughs> คือ คือเห็นภาพอยู่ภาพเดียว ภาพ ภาพสองภาพเนี่ย แล้วก็ซื้อมา สรุปซื้อมาแล้วมัน มันใส่ iPad ไม่ได้ <laughs> คือสมัยก่อนยังไม่มี iPad mini ด้วยไง พอซื้อแล้วสรุปว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นบนเว็บไซต์ มันไม่ มันไม่ ข้อมูลมันไม่เพียงพอ ใช่ไหม มันก็เกิด แต่ผมไม่ได้ส่งคืนหรอก แต่ผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย ผมพลาด แล้วผมจะไม่ซื้อจากเจ้านี้อีกแล้ว
ไม่ได้มีอะไรชัดให้ใช่ไหม
ไม่มีเลยฮะ คือผมเห็นมันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม เข้าใจไปเอง คือความผิดเราด้วยแหละ แล้วเข้าใจไปเองว่า เอ่อ มันใส่ iPad ได้ <laughs> สรุปซื้อมาแล้วใช้ ใช้ไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้คืนสินค้า แต่ว่าผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย เจ้านี้มันให้ข้อมูลเราไม่พอ เราก็ไม่ เราไม่ซื้ออีกแล้ว เออ ลักษณะนี้นะฮะ นั้นถ้าคุณสามารถทำได้ถ่ายรูปหลายๆมุมฮะ โพสต์ขึ้นไปใน ในหน้าสินค้านั้นนะฮะ อ่า ก็มีทิปส์ในการทำ light box ง่ายๆฮะ คือบางคนถ้าสินค้าเล็กๆเนี่ย ถ่ายรูปให้สวย อาจจะไม่ต้องเช่าสตูฮะ เขาก็ผมก็ไปเก็บมาบนเว็บเนี่ยแหละ เขาก็มีเทคนิคการทำ light box ถ่ายรูปนะฮะ สินค้าชิ้นเล็กๆทำได้เลย ใช้ลังนี่แหละนะฮะ เจาะรูด้านข้างหน่อย แล้วก็เพิ่มไฟ นะฮะ หรือ หรือไปซื้อ ไปซื้อ light light box มาขายก็ได้ฮะ เนี่ยมันก็จะมีทำเป็นเต็นท์เลยล่ะฮะ แล้วก็ใช้กล้อง พร้อมไฟเนี่ยฮะ ใช้กล้องมือถือยังได้เลย เพราะว่าปัจจุบัน กล้องมือถือคุณภาพภาพถือว่าดีมาก นะฮะ ถือว่าดีมาก ความละเอียดสูง แล้วก็มี f-stop อะไรที่มัน ถ่ายชัดตื้นได้ ชัดลึกได้ ใกล้ๆกล้อง กล้องที่เป็น professional เลยนะฮะ ถ้าเกิดเราอยากได้ภาพดีๆนะฮะ ลองจ้างมืออาชีพนะฮะ ถ้าเราไม่มีเงินนะฮะ ใช้อุปกรณ์เสริมอย่างที่ผมบอกนะครับ เก็บภาพจากอินเทอร์เน็ตได้ไหม ก็ ก็ได้ ก็ได้เหมือนกันนะ คือบางอย่างก็มันก็จะมีภาพจากชาวบ้านที่ชาวบ้านโพสต์นะฮะ คืออย่าง อย่างบางคนเนี่ยขายของก็จะมีไปเก็บภาพตามพวก อาลีบาบาอะไรเงี้ย ไปเขาสั่งซื้อสินค้าจากจีนภาพเยอะบนอาลีบาบาก็ไปเก็บมาได้นะฮะ ถ้าภาพนั้นไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ ซื้อภาพจากอินเทอร์เน็ตก็มีอีกช่องทางหนึ่งอย่างเช่นคุณบอกว่าคุณทำทำสินค้าอะไรบางอย่างแล้วเกี่ยวข้องกับกรุงเทพอย่างเงี้ย ให้อยากได้อารมณ์กรุงเทพมหานครก็ไปซื้อภาพลอง search นะฮะ Bangkok Photo อย่างเงี้ยมันก็มีคนขายภาพสวยด้วยเหมือนมืออาชีพเลยไม่ต้องจ้าง ค่อนข้างถูกภาพหนึ่งประมาณห้าบาทอะไรเงี้ยถ้าเกิดภาพที่มันไม่ได้แบบถ่ายยากมากก็เอ้ยโทษนะฮะห้าเหรียญไม่ใช่ห้าบาท ห้าเหรียญนะฮะแต่ว่าภาพนั้นคุณสามารถใช้ได้โดยไม่โดนฟ้อง เคยมีหลายๆเคสที่ไปเก็บภาพอินเทอร์เน็ตมาแล้วเจ้าของภาพมาฟ้องที่หลังก็มีนะฮะ อันนี้ต้องระวังเหมือนกันปัจจุบันมันตรวจสอบง่ายนะฮะ ภาพภาพหนึ่งเนี่ยคุณไป search ใน Google คุณอัปโหลดภาพขึ้นไป Google มันไป search มาเจอหมดเลยว่าภาพนี้อยู่ที่ไหนบ้าง อยู่เว็บไซต์ไหนบ้างแล้วถ้าเกิดเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพเข้ามา search เนี่ยเขาเจออยู่เว็บไซต์คุณเขาสามารถเรียกร้องฟ้องร้องได้เหมือนกันนะฮะ
งั้นถ้าเราเอ่อเอาบางส่วนของเอ่อของแล้วเรามา เอ่อ เอามาใช้เนี่ยอย่างเช่นว่า มีตึก
อืม
เราตึก มีตึกอยู่ส่วนหนึ่งมีไอ้ไอ้ ไอ้ครึ่งหนึ่งมันเป็นเอ่ออะไรส่วนนั้นนะ เราตัดแล้วเราก็ <laughs> อย่างนี้จะได้ไหม
อ่าถ้าแนะนำนะ ถ้าซื้อลิขสิทธิ์ได้ควรควรซื้อมากกว่านะ คือคือการตรวจสอบลิขสิทธิ์ออนไลน์เดี๋ยวนี้มันง่ายมากแล้วแล้วแต่ว่า
อันนี้ลองถามดูว่าเผื่อเผื่อไอ้
ฮะ คือถ้าธุรกิจถ้าคุณคิดว่าธุรกิจคุณ ติดต่อคนเยอะมากแล้วต้องการความน่าเชื่อถือภาพพวกนี้ผมว่ามันจำเป็นต้องซื้อจริงๆแต่ถ้าเกิด
ไม่ไม่ ผมว่าเอาเอามาทำวางเป็น background แล้ววาง product เราอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า ติ่งติ่งหนึ่งอาจพอได้ <laughs> เอ่อผมก็ทำอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ
คือคือบางอย่างเนี่ยมันมันมันหาต้นตอไม่ได้เหมือนกันเช่นเช่นภาพนี้เราเราก็ไม่รู้จะไปซื้อลิขสิทธิ์กับใครอ่ะ
ไม่มีมีมันเป็นตึกที่แบบสวยๆอยู่ต่างประเทศเงี้ยแล้วเราไม่ได้ไปถ่ายในประเทศนั้นนะใช่ไหมเราก็ตัดไอ้
อ่าฮะ อาจจะไปเก็บมาได้แต่ว่า
เออมาผสมกับไอ้อะไรอย่าง
แต่ไม่ไม่ควรจะแบบเป็นไปใช้ภาพเขามามาเป็นภาพเมนหลักแต่ภาพองค์ประกอบเนี่ยอาจจะพอได้อยู่ที่ที่คิดว่า
อืม
มันไม่ได้เป็น จุดเด่นที่สุดบนเว็บ
อ่าอ่าใช่
อาจจะพอได้นะฮะ
แล้วเราก็วางไอ้ product เราไว้ข้างหน้าแล้วก็ไอ้อันนี้เป็น
ฮะ
background ข้างหลังอย่างนี้
ฮะพอได้อยู่ฮะ หรือไม่ลองมันก็จะมีพวก free stock photo ฮะลอง search ก็ free stock photo มีเยอะเหมือนกันภาพที่เราเอามาใช้ได้โดยเขาไม่มีลิขสิทธิ์แล้วภาพก็คุณภาพภาพใช้ได้บนเว็บนะฮะเอ่อก็มุมกล้องก็สวยนะฮะ ลองต้อง search ดูฮะมันมีมันมีหลายแนวทางมากนะฮะ แต่ว่าเรื่องลิขสิทธิ์บนเว็บไซต์เดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าตรวจสอบง่ายมากเลยคือมันต่างจากเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้มันตรวจสอบกันง่ายง่ายทุกอย่างเลย อ่าโอเคคอนเทนต์แบบไหนที่ Google ชอบอันนี้น่าสนน่าสนน่าสนใจนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคนที่ทำขายของเนี่ยถ้า ไม่ทำ เอส อี โอ เนี่ยขายของค่อนข้าง ยากอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าวงกว้างได้ เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าตั้งต้นจาก Google เสมอนะฮะ การทำ Search บน Google น่าจะทราบอยู่แล้วมีมีสองแบบคือแบบ Organic Search ก็คือเป็น Search ที่ไม่ต้องเสียตังค์แต่ว่าต้องไปปรับ เอส อี โอ ให้มัน Google มันรู้จักแล้วติดติด ranking กับอย่างที่สองคืออลง Search แบบ Advertising ใช่ไหมฮะ มีใครซื้อโฆษณาบน Google ไหมฮะ มีฮะ มีหลาย ๆ ท่านซื้อนะฮะ ก็คืออไม่ต้องไปปรับคอนเทนต์บนเว็บไซต์ แต่ว่าเราจ่ายเงินซื้อโฆษณาให้มันติดติดหน้าแรก Google อันดับต้น ๆ อยู่แล้วนะฮะปัจจุบันเนี่ย Google เปลี่ยนอัลกอริทึมก็คือเปลี่ยนการการคำนวณข้างในของเขาอะ Google มันเปลี่ยนมาเรื่อยๆฮะบางทีก็แอบเปลี่ยนไม่บอกเพราะว่ามันรู้อยู่แล้วว่ามีคนต้องปรับแต่ง เอส อี โอ เพื่อให้ติด ranking ถูกไหมฮะนั้นมันก็จะแล้วก็ปรับแต่งอัลกอริทึมเพื่อให้มันผล search ตรงกับความต้องการมากที่สุดนะฮะปัจจุบันล่าสุดใช้อัลกอริทึมชื่ออ่าอ่าชื่อเดี๋ยวนะ ผมดันลืม ใช้อยู่ทุกวันอ่า Hummingbird โทษที ติดอยู่ในหัว Google ปัจจุบันใช้อัลกอริทึมชื่อ Hummingbird นะฮะ Hummingbird เนี่ยมันโฟกัสไปที่ Social Location แล้วก็ Mobile นะครับ แล้วก็ Content ต่างจากตัวเก่าตัวก่อนๆเนี้ยที่อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของ Social Sharing หรือว่าแรก ๆ เลยไปโฟกัสในเรื่องของลิงก์ที่มันวิ่งกลับมาที่เว็บไซต์ เพราะฉะนั้นก็จะมีไปคนคนทำสาย Black Hat เนี่ยไปเอาลิงก์ไปฝากที่เว็บไซต์ดัง ๆ ให้คนคลิกลิงก์กลับมาที่เว็บไซต์เรา แล้วไปคำนวณว่าเอ้ยเว็บเราไปอยู่บนเว็บไซต์ดัง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยมันในเว็บไซต์ดัง ๆ ก็จะมีคนไปแปะลิงก์เต็มเลยนะฮะเพราะฉะนั้นปัจจุบันอัลกอริทึมมันเป็น Hummingbird มันก็ไปมันใช้หลักๆ คือคำนวณในเรื่องของโซเชียลนะฮะ มีอะไรบ้างล่ะ โทษนะฮะให้ความสำคัญกับการผล search ที่ยาวขึ้น เนื้อหาบนเว็บไซต์ที่ที่ยาวขึ้น ไม่ใช่แค่keyword สั้นๆ เช่น เคสโทรศัพท์เนี้ยไม่ใช่ละ มันไปคำนวณผล เพราะบางคนเนี่ย ปัจจุบัน search ไม่ได้ search คำสั้นๆ บางคน search เป็นประโยคเลย โทรศัพท์ iPhone ใช้เคสรุ่นไหนดี อะไรเงี้ย คือ search เป็นวลีเลยก็มีเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเนื้อหายาวๆเนี่ย Google มันมันมันให้ให้ให้น้ำหนักดีกว่านะฮะ social conversation ฮะ มีคำนวณในเรื่องของการไลค์แชร์เพราะฉะนั้นไอ้ social integration ทำไมถึงบอกสำคัญ เพราะว่ามันช่วยคำนวณผลในการ sharing ด้วยนะฮะ ถ้าคอนเทนต์บนเว็บคุณมีการแชร์ไปบนโซเชียลมีเดียเยอะๆ ก็มีส่งผลต่อน้ำหนักในการให้คะแนน Google เหมือนกันนะฮะ โดยเฉพาะ Google Plus บางคนบอก เฮ้ย Google Plus มันคืออะไร <laughs> คือคือผมก็มีนะ แต่ผมก็ไม่ได้ใช้มันเป็นหลัก มันเหมือน Facebook แต่ว่าต้องมีอ่ะ เพราะว่ายิ่งยิ่งคุณทำเว็บไซต์ด้วย เวลาคุณแชร์เนื้อหาไปบน Google Plus แล้วเนี่ย ถ้ามีคนมาคลิกอ่านอะไรเงี้ย มันให้คะแนนดีโคตรเลย ดีกว่า Facebook อีก เพราะว่า Google พยายามกระตุ้นให้เกิดไงนะฮะ ให้คนมาใช้ ให้ใช้ ให้ให้ service เขาเยอะๆนะฮะนั้นมันให้คะแนนดีกว่า Facebook นะครับ แต่ว่าถ้ามีคนไลค์แชร์ใน Facebook มันก็คำนวณให้คะแนนด้วยเหมือนกันนะครับ รองรับ mobile นะฮะ ผลบน mobile Search เนี่ย ช่วยให้น้ำหนักให้คะแนนด้วยเหมือนกัน เพราะปัจจุบันเนี่ยคน search หาหาข้อมูลบนเว็บไซต์เยอะนะฮะ ถ้าเว็บไซต์คุณมี mobile site โอกาสการติด ranking อันดับต้นๆบนเวลา search บน mobile ก็ก็มีผลมากกว่าเหมือนกันนะ ถ้าเราทำเป็น full เว็บไซต์โดยที่ไม่มี mobile เนี่ย คนมา search บน mobile เขาก็จะไม่เจอเรานะฮะ ลองดูก็ได้ฮะ เดี๋ยวนี้ถ้าใครใช้ Analytics ลองดู เดี๋ยวนี้ลูกค้าเข้ามาในเว็บเราอ่ะ เป็นสัดส่วนที่เป็น mobile กับเดสก์ท็อปพอๆกันเลย นะฮะ แล้วผมเจอส่วนใหญ่ใช้ iPhone กับ iPad เยอะมาก หรือว่าหรือว่ามันไม่ได้อย่าง Android เนี่ยมันมีหลายยี่ห้อไง มันก็จะแยกย่อยๆมาให้ นะฮะ แต่ว่า iPhone กับ iPad เนี่ยมาอันดับต้นๆเสมอนะฮะ
Android เอาไว้เล่นเกมส่วนใหญ่
ส่วน <laughs> ส่วนใหญ่คนยังใช้ Android ไปเล่นเกม
ก็ ใช้ Android ที่ ที่มันมี